กลับเข้าสู่รายการเขย่ง 9 กระโดด
กระโดดใช้ชีวิต
กระโดดใช้ชีวิต
มาถึงช่วงออกสนามครับ
ครับผม
ครับผมไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูด
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เข้าไปแล้วใช่ไหม
อ๋อแน่นอนสิ
ไม่ได้ก็เราไม่ได้พูดไงเราก็ให้นายอยู่แล้ว
โอ้โห
อ๋อใช่
อะไรกันอันนี้
up level หน่อยเพราะว่าดูแล้วจากที่ผ่านๆมาไปเล่นเรือใบทำเค้กไปออกกำลังกาย up level หน่อยแล้วกันผมแอบรู้มา
โอ้ ฮะ
คุณชอบขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมวันนี้ผมจัดให้ชอบนักเนื้อหุ้มเหล็กเนี่ยแต่วันนี้ครับเราจะให้คุณไปโลดโผนกับมอเตอร์ไซค์
ฮะ
stunt เคยเห็นไหมขับมายกล้อแหว
โอ
นมันนี้
อันนั้นแวนละฮะ
ขอบคุณครับ
เห็นเลยในคลิปเลยเต็มเลย
ครับ
ยกล้อ
ฮะ
ฮะ
เบรกเล่นท่าอะไรอย่างนี้
ครับผม อ่า
ผมให้คุณไปลองดูผมไม่ขออะไรมากของง่ายๆขอแบบท่าหล่อๆมาให้โชว์ให้พวกผมหน่อยแล้วกัน
เออ เออ
จัดไป
จัดไปนะ
ดูซิว่าวันนี้อ้นจะเป็นอย่างไรกับมอเตอร์ไซค์ stunt ครับ
ออกสนามวันนี้นะครับบอกไว้เลยว่าอ้นภูมิใจนำเสนอมากเลยนะฮะเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับนะฮะคือการขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะฮะต้องบอกว่าไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะที่โลดโผนมีท่าทีที่โอ้โหดูแปลกๆมากๆแต่ว่าย้ำนะฮะมันคือกีฬาชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ stunt นั่นเองนี่วันนี้มีนัดด้วยนะฮะกับพี่ต้นนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเขาเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเข็นทำไมวะเนี่ยมอเตอร์ไซค์แล้วมันรถเข็นโอ้ โอ้แต่บรรยากาศที่นี่มันดูมืดมนมากเลยมันคือที่นี่เหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับอ๋อครับสวัสดีครับ
พี่ต้นสวัสดีครับ โอ
นึกว่าใครครับผม
้ ให้ตายเถอะชีวิตจะหาไม่โอ้สุดยอดเลยนะฮะเมื่อกี้ถือว่าเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็เสียวมากปกติผมเป็นคนชอบขับมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่านี่ถือว่าเป็นหนึ่งรูปแบบของกีฬาใช่ไหมฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ผาดโผน
อืม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับหรือถ้าเราเรียกกันก็
นะฮะมีการเล่นท่าด้วย
bike stunt
อยากให้พี่อธิบายหน่อยดีกว่าว่า bike stunt เนี่ยคืออะไรฮะ
bike stunt นี่จริงๆก็คือมันเริ่มจากคนไทยได้ไปเห็นคลิปชาวต่างชาติมาที่เขาเล่นกันอย่างเงี้ยครับเขาก็จะใช้รถบิ๊กไบค์บ้างอะไรบ้างมาเล่น
ฮะ อ่า
เราก็ เอ๊ะเมืองไทยเรายังไม่มีเลยเราก็เอามาเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เริ่มจากการฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
ใช่
แล้วรูปแบบของการแข่งขันนี่เขาจะมีจำแนกใช่ไหมครับพี่อย่างนะ
ใช่ครับก็ถ้ามีนะครับก็จะเป็นรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นรุ่น wheelie
ครับ
wheelie เนี่ยคือการยกล้อหน้า แล้วต่อไปก็ burn
อืม
burn เนี่ยคือ burn ยางลักษณะคล้ายๆ drift อะครับส่วนที่3นี่จะเป็น stoppie
ครับ
stoppie นี่คือยกล้อหลังเลยครับวิ่งมาเร็วๆยกล้อหลังให้ลอยให้ไหลไปใครไกลสุดก็ชนะครับอันนั้นเป็น
เออ
stoppie แล้วก็อันสุดท้ายเป็น balance ครับหรือ acrobatic ที่ฝรั่งเขาเรียกกัน
ฮะ
acrobatic นี่คือการทรงตัวบนรถโดยไม่ใช้มือจับรถเลย
ขั้นต่ำนี่ถ้าเกิดว่าผมอยากจะฝึกเนี่ยอันดับแรกจากที่ไม่เป็นอะไรเลยนะพี่
ก็สักประมาณ6 เดือนครับมีรถเข้ามาแล้วก็มีทางก็จะเป็นอย่างกลุ่มพวกเราที่เล่นกันเนี่ยครับแนะนำว่ารถคุณควรจะทำอะไร
6 เดือน ครับ
set up อย่างไร
อืม ครับ
แล้วก็ซ้อมยังไงเบื้องต้นยังไงเราจะแนะนำให้ครับขั้นต่ำเนี่ย6 เดือนเนี่ยยกล้อหน้าสบายๆครับ
แต่บอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่ามอเตอร์ไซค์ที่เราเห็นกันเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าดูรูปลักษณ์นี่จริงๆที่เราเห็นกันทั่วไปนะดูธรรมดามากๆแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมพี่
ดูภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยเหมือนรถธรรมดาครับแต่ว่าจริงๆได้ดัดแปลงสภาพเพื่อสำหรับการเล่นโดยตรงเลยครับก็เดี๋ยวดูจากคันแรกก่อนก็ได้ครับ
อ่า ฮะ มา
อันนี้ถ้าเราจะเรียกง่ายๆนะครับอันนี้เป็นรถแบบรถเกียร์ครับเป็นรถเล็กก็จะมีการปรับแต่งอย่างที่เห็นนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นเราจะเอาออกหมดเลยครับอันนี้ก็มาเป็น
ตามมาเลยฮะ ครับ ครับ
automatic ครับก็ ทำการดัดแปลงสภาพเหมือนกันครับอันที่3ครับอันนี้ก็จะเป็นบิ๊กไบค์ครับ
อืม ครับ
คันนี้ก็เป็น Honda 400 cc ครับใช่ครับ
แต่ว่าในเรื่องที่สำคัญเลยเรื่องของการ safety
ใช่ครับ
นะครับเราเห็นอย่างนี้เราไปเล่นตามท้องถนนธรรมดาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับนี่ก็ต้องสังเกตว่าพื้นที่ที่เรามาเล่นกันนี่คือเป็นพื้นที่ปิดนะครับไม่ใช่เป็นถนนเพราะว่าเราไม่แนะนำกันให้ออกไปเล่นตามท้องถนนเพราะว่านั้นเราแยกกลุ่มออกมาจากที่ยกล้อบนถนนอยู่แล้วเราเป็นคนละแบบกัน
ครับ ที่สำคัญเลยอุปกรณ์ safety
ใช่ครับ
มีอะไรต้องแนะนำบ้างฮะ
นี่ครับก็ถ้าจะเห็นอันแรกเลยชัดๆก็หมวกกันน็อกนะครับ
ครับ
เป็นหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ถุงมือครับ
อืม
ถุงมือแล้วก็เห็นไหมครับกางเกงขายาว
ครับ
แล้วก็รองเท้าผ้าใบ
อืม
อันนี้คือเบื้องต้นเลยนะครับแต่ถ้าจะให้เน้นหนักมากกว่านั้นก็จะมีเป็นจริงๆมันจะมีเป็นเสื้อเกราะเป็นกาดหลังครับเพื่อป้องกันแล้วก็จะมีสนับศอกสนับเข่าเนี่ยครับก็ครบวงจรปลอดภัยแน่นอนครับสตันครับมันเป็นกีฬาครับและพวกน้องๆที่เขามาเล่นกันเนี่ยเพื่อที่จะไปทำการแข่งขันและเขาก็เป็นนักกีฬาครับเขาไม่ใช่เด็กแว้นครับฝากไว้ครับ
ครับ อืม ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
พี่มันไปแป๊บเดียวมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ ยกล้อหลังได้ไม่ธรรมดาเนี่ย
เรียกว่าเป็นมืออาชีพเลยเนี่ยเฮ้ยสุดยอดเนี่ย
โอ้โหถ้าทำได้นี่เป็นระดับ แข่งขันได้เลยเนี่ย
เออไม่น่าเชื่อ
โอ้โหแต่รูปบอกไว้เลยนะฮะว่าเด็ดๆทั้งนั้น เดวิดอสเห็นแล้วซีดแน่ๆ
แค่นี้พอ1 2ไม่เต็มครับต้องเอาใหม่แล้วครับนั่นแหละครับรอเลยครับอันนั้นแหละครับ
อย่างที่บอกไปนะฮะว่ากีฬาชนิดนี้นะครับนอกจากจะได้ความท้าทายและก็ความสนุกสนานแล้วนะฮะยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้อีกด้วย
ใช่ครับผม
ล่าสุดก็จะมีการแข่งขันมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพิ่งแข่งขันมาจากงานบุรพาครับเมื่อวันที่14
ครับ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เลยครับ
อ่า
ก็ฝากคุณอ้นติดตามด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวงานหน้างานต่อไปที่ใกล้ๆจะถึงเนี่ยก็ช่วงเดือนเมษาครับ
ครับ ครับผม
ที่ เมืองทองธานีครับมอเตอร์โชว์ครับมอเตอร์สตันกลางปีครับ
ที่สำคัญเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคันไม้คันมือนะฮะอยากจะมาเก่งแบบพี่ต้นมากหรือว่าเพื่อนๆเหล่านี้นะฮะ
ครับผม
สามารถมาติดต่อพี่ต้นได้เลย
ใช่ครับก็คือถ้าเอาง่ายๆขี่รถผ่านก็โลตัสเลียบทางด่วนรามอินทราครับผมหรือถ้าจะเป็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ในทาง
ครับ
Facebook ครับเรามีทั้งแฟนเพจแล้วก็มีหน้า
ครับ
Facebook ก็ search เลยครับ Thailand Stunt Rider
ครับที่สำคัญเลยนะฮะแค่คุณกล้าที่จะออกมาเท่านั้นนะฮะแต่ที่ว่าสำคัญมากกว่านั้นคือต้อง
ครับผม ถูกต้องครับ
safety เท่านั้นนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนนะครับวันนี้สนุกสนานมากนะฮะแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่จะได้ฝึกฝนและ6
ครับผม
เดือนเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะฮะขอบคุณมากเลยพี่ต้นนะคร
ครับผม ครับผมขอบคุณครัับ
บ ขอบคุณทุกคนมากเลยด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โลกอนาคตในวันนี้นะครับใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสระว่ายน้ำยักษ์ครับที่แม่น้ำ East River ในมหานครนิวยอร์กแล้วก็เตรียมตัวของคุณให้ดีเลยครับกับ Plus Pool Project นั่นเองที่ออกแบบโดยนักออกแบบหนุ่ม 3 ท่านด้วยกันครับ Plus Pool Project เนี่ยนะฮะก็เป็นแนวคิดของนักออกแบบหนุ่ม 3 ท่านด้วยกันนะครับที่อยากจะสร้างสระว่ายน้ำไว้กลางแม่น้ำครับและที่สำคัญน้ำในสระเนี่ยนะฮะก็ใช้น้ำจากแม่น้ำนี่แหละครับพวกเขานะครับอยากสร้างสระนี้นะครับไว้เป็นที่พักผ่อนนะครับผมสำหรับสาธารณะเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นักกีฬาเด็กหรือบุคคลทั่วไปครับก็สามารถมาใช้บริการที่สระนี้ได้เช่นกันครับโดยออกแบบสระว่ายน้ำนะครับให้ลอยอยู่บนแม่น้ำเป็นรูปพลัสนั่นเองครับแล้วก็แบ่งสัดส่วนชัดเจนเลยนะครับว่าโซนไหนเป็นโซนเด็กโซนกีฬาหรือจะเป็นลู่สำหรับนักกีฬารวมไปถึงแบบชิลๆก็มีเหมือนกันครับแน่แหละครับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ครับทุนในการสร้างก็สูงลิบเช่นกันครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะเรียรายเงินนะฮะหาทุนจากประชาชนอย่างเรานั่นเองครับใครที่สนใจนะครับที่อยากจะมีชื่อของตัวเองที่ไปอยู่บนกระเบื้องที่จะใช้สร้างสระว่ายน้ำแห่งนี้แล้วก็ลองเข้าไปดูกันได้เลยครับแต่ถ้าคุณนะครับอยากเป็นบุคคลกลุ่มแรกที่จะได้ใช้สระแห่งนี้แล้วก็แนะนำนะฮะต้องบริจาคหนักขึ้นอีกหน่อยฮะ
ช่วงหน้าพบกับตัวจริงของนักแต่งเพลงผู้ทำอาชีพเบื้องหลังให้กลายเป็นเบื้องหน้าหนึ่งณรงค์วิทย์เตชะธนวัฒน์